นั่นคือร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตฉบับที่พศ ซึ่งทางด้านของคุณก่อแก้วพิกุลทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกับคณะเป็นผู้เสนอร่างนี้เนี่ยนะคะโดยหลักการก็เป็นการเสนอแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนของกฎหมายที่มีอยู่แล้วในปัจจุบันนั่นคือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะซึ่งก็บอกว่าเป็นการบัญญัติหลักการเกี่ยวกับกระบวนการดำเนินคดีของคณะกรรมการปปช.ให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นเหมาะสมในที่นี้จะเป็นประเด็นอะไรอย่างไรนะคะเราจะไปพูดคุยกันกับทางด้านของผู้เสนอกฎหมายนะคะก่อนที่เราจะได้ไปใช้สิทธิ์ในเรื่องของการแสดงความคิดความเห็นผ่านระบบรับฟังกันฝากช่องทางไว้ก่อนนะคะที่เว็บไซต์ของรัฐสภา ดับเบิลยู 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 ดอท พาร์ลิเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช เซกชัน เจ็ดสิบเจ็ด นะคะซึ่งร่างนี้มีการเปิดรับฟังกันมาตั้งแต่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาแล้วก็จะรับฟังไปจนถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เอาละค่ะเราไปพูดคุยกันในตัวร่างนี้กันดีกว่านะคะกับทางด้านของผู้เสนอกฎหมายซึ่งเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยคุณก่อแก้วพิกุลทองค่ะสวัสดีค่ะคุณก่อแก้วค่ะ
สวัสดีครับคุณปรภาครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ค่ะร่างกฎหมายฉบับนี้นะคะเชื่อว่าหลายคนให้ความสนใจเนาะเพราะว่าเป็นร่างกฎหมายที่เรียกว่าถ้าไปดูตามเนื้อข่าวต่างๆเนี่ยก็อาจจะบอกว่ามันก็มีความไปเกี่ยวไปข้องกับเรื่องของประเด็นทางการเมืองในบางเรื่องอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าเรามาดูกันก่อนว่าเริ่มต้นที่มาที่ไปของการเสนอแก้ไขเพิ่มเติมในตัวร่างฉบับนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ คือเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีสสสวหรือ ผู้รู้ทางด้านกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
มีความเห็นกันหลากหลายว่าพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริตหรือพรบปปชนั้นนะครับ
ค่ะ
มี บางประเด็นที่ควรจะ มีการแก้ไขเพื่อ ให้เกิดความเป็นธรรม ในการดำเนินการมากขึ้นนะครับ ซึ่ง ทางผมและคณะ ที่สนใจเรื่องนี้ก็ได้มีการ หารือกัน
ค่ะ
แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนมุมมองความเห็น
อืม
ก่อนที่ จะได้มีข้อสรุปและก็ร่างกฎหมายร่วมกันนะครับ
ค่ะ
เพื่อมีการแก้ไขพรบปปช ให้มันมีความเป็นธรรมและก็เป็นหลักสากลมากขึ้นครับ
ค่ะนะคะทีนี้เดี๋ยวเราลองไปไล่เรียงประเด็นกันดูดีไหมคะว่าการแก้ไขให้ดียิ่งขึ้นมีกระบวนการมีวิธีการที่มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้นเนี่ยมีประเด็นไฮไลท์อะไรบ้างคะ
ครับ ที่สรุปกันมาจากการหารือแล้วก็เสนอร่างกฎหมายเข้าไปในในรัฐสภานะครับมีอยู่ห้าประเด็นหลักๆประเด็นแรกเป็นประเด็นที่ผมเองเสนอไว้นะครับ
ค่ะ
ก็คือ พูดง่ายคือในกรณีที่ มีเหตุการณ์อะไรก็แต่นะครับที่เป็นการใช้อำนาจรัฐ
ค่ะ
โดย โดยผู้มีอำนาจฝ่ายบริหารนะครับแล้วก่อให้เกิดผลกระทบ ต่อผู้เสียหายจนถึงขั้นบาดเจ็บล้มตายนี่นะครับ ซึ่ง โดยหลักกฎหมายเนี่ยถ้ามีเกิดเหตุอย่างนี้ ถ้าจะมีการดำเนินคดีกับ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ย
ค่ะ
มันต้องยื่นให้ปปช
อืม
เป็นผู้พิจารณาก่อนนะครับแต่ช่องทางอื่นไม่ได้ต้องผ่านปปช
ค่ะ
แต่มันมีปัญหาว่า กรณีถ้าปปชมองว่า เรื่องนี้ โดยหลักการผู้ผู้ใช้อำนาจบริหารนั้น ไม่ผิดหลักการคือไม่ผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดปปชก็ตีตกไป
ค่ะ
แต่ว่า ปัญหาก็คือว่า ในกรณีที่มีการบาดเจ็บล้มตายซึ่งเป็นความผิดตามมาตราอื่นเนี่ย
ค่ะ
นะครับปปชก็ตีตกไปด้วย
อืม
ทำให้ผู้เสียหายเนี่ย ขาดโอกาสในการนำคดีขึ้นสู่ศาลนะครับ เหมือนที่เคยเกิดเหตุในอดีตที่ผ่านมา เรื่องนี้ก็เลยผมก็เลยขอให้มีการแก้ ถ้ากรณีที่ปปชตีตก
ค่ะ
มาตราหนึ่งห้าเจ็ด
อืม
และทำให้มาตราที่พ่วงเนี่ยตกไปด้วยเนี่ย ขอให้ ญาติผู้เสียหายสามารถฟ้องร้องต่อศาลอาญา ที่ อยู่ในพื้นที่เกิดเหตุ ได้โดยตรงนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าปปชตีตกไป หรือ อัยการสูงสุดมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง
อืม
ญาติผู้เสียหายก็สามารถฟ้องโดยตรงได้ในความผิดอื่นๆนะครับ
ค่ะ
นั่นนั่นคือเรื่องที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สอง มีการขอแก้ไขกำหนดระยะเวลาการไต่สวน และการวินิจฉัยของคณะกรรมการปปชนะครับให้เกิดความชัดเจนขึ้น ให้เหลือกรอบห้าปีนะครับ
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีการ ร้องเรียนมีการ
อืม
ไต่สวนของปปชเนี่ยมันไม่ได้ มันมีการขยายระยะเวลาได้โดย ไม่จำกัด
ค่ะ
นะครับ เลยทำให้ เกิดปัญหาว่าผู้ที่ถูกร้องเรียนเนี่ย ก็ จะ อยู่ในความทุกข์
ค่ะ
ตลอดเพราะว่า
อืม
จนกว่าปปชจะมีความวินิจฉัยออกมา ซึ่งบางคนก็ลากยาวเป็นสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปีก็มี
ค่ะ
ทำให้เขาเนี่ยไม่ ไม่สามารถ ที่จะไปทำอะไรให้กับชีวิตได้เลยเพราะว่าตกอยู่ในความทุกข์
ค่ะ อืม
อย่างถ้าเป็นข้าราชการเองเนี่ย บางคนก็เมื่อถูก ถูกตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยผู้บังคับบัญชาก็ ยกไปแขวนไว้ก็มี นะครับ
ค่ะ
หรือว่า ไม่โปรโมทก็มี
อืม
ซึ่งทำให้คนเหล่านั้นขาดโอกาสในการเจริญเติบโตในหน้าที่การงาน
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ทางพวกผมก็เลยความเห็นว่าควรจะ กำหนดกรอบให้ปปชเนี่ย ใช้เวลาระยะใช้ระยะเวลาในการพิจารณาเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงขยายเวลากี่ครั้งแล้วแต่แต่ทั้งหมดทั้งปวงไม่เกินห้าปี
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นนั่นคือข้อที่สอง
ค่ะ โทษนะคะ ตรงนี้ตัวเลขเนี่ยเทียบเคียงมาอย่างไรคะว่าเอ๊ะระยะเวลาที่เหมาะสมจากเดิมที่ไม่ได้จำกัดในเรื่องของระยะเวลาแต่เรามาเคาะว่าเอาละห้าปีพอและทุกอย่างน่าจะจบได้ในกระบวนการของการไต่สวนนะคะ
คือ คือตัวเลขนี้มันมันสามารถ หารือพูดคุยกันได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่ตั้งไว้เป็นตุ๊กตา
ค่ะ อ่า
ที่ทางพวกพวกผมมองว่ามันเหมาะสมแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาในกฎหมายปปชก็ ให้อำนาจปปชที่จะพิจารณา เอ่อ แล้วก็ขยายเวลามาเรื่อยๆนะครับจากสองปีเป็นสามปีแล้วก็ถ้าจำเป็นก็ขยายเพิ่มเติมได้
ค่ะ อืม
ทั้งการที่เรากำหนดกรอบไว้ห้าปีแล้วมองว่ามัน ไม่ช้าเกินไปแล้วก็ไม่นานเกินไปไม่ไม่เร็วเกินไปไม่นานเกินไป
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้านานมากเนี่ยคนที่ถูกตั้งข้อกล่าวหาเนี่ยเขา เขาจะไม่เห็นอนาคตตัวเองเลย
ค่ะ
นะครับ
อ่า
ทำให้เขาพลาดโอกาสในชีวิตหลายๆอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นเพียงตุ๊กตาที่ที่เสนอไป
อืม
สมาชิกรัฐสภาที่มีส่วนร่วมในการพิจารณากฎหมายก็สามารถเสนอให้ความเห็นได้ครับ
ค่ะนะคะเอาละค่ะผ่านไปสองประเด็นนะคะในเรื่องของการที่แก้ไขเพิ่มเติมในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้สิทธิผู้เสียหายเนาะในการยื่นฟ้องคดีได้เองนะคะกับในบางเรื่องที่ปปชเนี่ยอาจจะไม่ได้รับไว้พิจารณาหรือว่าไม่ได้มีการยื่นฟ้องตรงนี้เนี่ยทำให้หลายๆเรื่องเนี่ยมันตกไปเพราะฉะนั้นก็จะไม่ตัดสิทธิ์ตรงนี้แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการกำหนดระยะเวลาการไต่สวนเนาะที่ตั้งตุ๊กตาไว้ที่ตัวเลขห้าปีนะคะนอกจากนี้ในประเด็นถัดมาดูเหมือนว่าจะมีการกำหนดลักษณะเรื่องที่จะรับหรือว่ายกขึ้นมาพิจารณาของทางคณะกรรมการปปชด้วยใช่ไหมคะ
เอ่อใช่ครับประเด็นที่สามคือ มีการ กำหนดลักษณะเรื่องที่ห้ามไม่คณะกรรมการปปช รับหรือยกขึ้นมาพิจารณาให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งกฎหมายเดิมได้มีการกำหนดไว้ใน มาตราสี่มาตราห้าสิบสี่และมาตราห้าสิบห้า
ค่ะ
ที่จริง เนื้อหาโดยรวมก็ยังใกล้เคียงของเดิมมาแต่ว่ามีบางประเด็นที่มันมีการปรับเปลี่ยนให้ ชัดเจนยิ่งขึ้น นั่นก็คือกรณีของ เอ่อ ผู้ถูกกล่าวหานี่ครับ
ค่ะ
ถ้าเมื่อพ้นจากการเป็นเจ้าพนักงานของรัฐหรือพ้นจากตำแหน่งไปแล้ว
อืม
เกินห้าปีนะครับ ซึ่งถ้ามีการ ฟ้องร้องหรือมีการมีการตั้งข้อกล่าวหาและพิจารณาไต่สวน ภายในระหว่าง ไม่เกินห้าปีเนี่ยปกติปปช
ค่ะ
สามารถดำเนินการไปได้
อืม
นะครับ แล้วที่ผ่านมาก็มีการขยายเวลาไปเรื่อยๆได้
อืม
แต่ข้อนี้เรามีการกำหนดว่า ต้องไต่สวนและมีมติให้แล้วเสร็จภายในไม่เกินสองปีนะครับ
ค่ะ
นับตั้งแต่ วันที่พ้น กำหนดเวลาห้าปีไปแล้วนะฮะ
อืม
ซึ่งข้อนี้มีการเพิ่มคำว่าไม่เกินสองปีเข้ามา
ค่ะ
นะครับ
อ่า
เพื่อให้ตีกรอบให้ปปชได้ดำเนินการให้เสร็จเร็วหน่อยไม่งั้น ผู้ถูกร้องก็จะมีความทุกข์ทรมานอยู่นั้นครับ
ค่ะนะคะ ในประเด็นเรื่องของตัวเลขต่างๆนี้นะคะ ค่อนข้างจะมีความน่าสนใจ คือในมุมมองของทางด้านของคุณก่อแก้วแล้วก็คณะเองเนี่ยมองว่าเอ่อเราปรับในเรื่องของตัวเลข มีการตีกรอบในเรื่องของระยะเวลาเนี่ยเพื่อที่จะเอ่อเรียกว่ามีระยะเวลาชัดเจนเนาะว่าคดีมันจะเดินไปเมื่อไหร่ในแต่ละขั้นตอนในแต่ละกระบวนการเนี่ยมันจะใช้เวลามากน้อยแค่ไหน แต่ว่าในอีกมุมมองหนึ่งของที่มาที่ไปของตัวเอ่อกฎบัตรกฎหมายที่มีเนี่ยหลายๆคนก็จะบอกว่าเอ๊ะกฎหมายหรือว่าคดีความที่มันเกี่ยวข้องกับในเชิงของการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนี่ยเหตุที่ระยะเวลาอาจจะไม่ได้มีการกำหนดไว้เนี่ยเพื่อให้เห็นถึงเอ่อความร้ายแรงของพฤติการพฤติกรรม หรือว่าเอ่อเห็นถึงความที่เอ่อเป็นเหตุเป็นภัยของเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น แล้วก็ทำให้คนเนี่ยตระหนักหรือว่ามีความเกรงกลัวในการที่จะเอ่อปฏิบัติ หรือว่าสุ่มเสี่ยงในต่อความผิดเหล่านี้มากยิ่งขึ้น ประเด็นนี้คุณก่อแก้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
โดยโดยส่วนตัวเนี่ยมองว่า ในเรื่องการปราบปรามทุจริตมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสังคมไทยนะครับ
ค่ะ
แต่แต่ในด้านหนึ่งเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมต่อผู้ถูกกล่าวหาด้วยนะครับเพราะว่าคนที่ถูกกล่าวหาเรื่องทุจริตเนี่ยมันเป็นตาบาปต่อชีวิต
อืม
ชีวิตเขา เหมือนถ้าพูดง่ายๆเหมือนตกอยู่ในนรกเลยนะครับ
ค่ะ
บางเรื่อง บางเรื่องปปชฟ้องไปก็โอเคมีคนติดคุกแต่บางเรื่องศาลก็ ยกฟ้องนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็ต้องจัดให้เกิดความสมดุลระหว่างการใช้อำนาจของปปช
ค่ะ
กับให้ความธรรมต่อผู้ถูกกล่าวหานะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ไม่ไม่ตีกรอบไปเลยนะนะครับคนที่ถูกกล่าวหาเนี่ยชีวิตเขาจะมีความทุกข์แบบไม่สิ้นสุด ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันมีหลายกรณีที่ ผู้ถูกกล่าวหานี่เขา ศาลยกฟ้องนะครับ
ค่ะ
กว่าชีวิตจะกลับมาเป็นสุขเนี่ยชีวิตเขาผ่านไป เกือบยี่สิบปีอย่างนี้นะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งมันหนักหนักหนาสาหัสเกินไปสำหรับคนเหล่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านตรงนี้ เรื่องตัวเลขนี้ที่จริงผมผมคิดว่าสังคมสามารถที่จะ นำมาถกเถียงกันได้นะครับมาเสนอความเห็นกันได้เพราะว่ามันเป็นตัวเลขที่เราพยายามตีกรอบให้เกิด
ค่ะ
ความชัดเจนและมีความรวดเร็วในการทำงานของปปช มิฉะนั้นแล้วปปชจะรับคดีไว้เยอะเยอะมากอยู่ในมือ
ค่ะ
แล้วก็ บางเรื่องก็กองไว้ซุกไว้คาไว้
อืม
มันไม่ได้พิจารณาให้เสร็จเป็นเรื่องๆไปนะครับ
อืม
บางเรื่องผมก็เข้าใจว่าปปชเองใช้เวลามากในการที่ต้องรวบรวมข้อมูลหลักฐาน
ค่ะ
แต่บางเรื่องก็ถูกทิ้งไว้
อืม
พอใกล้หมดอายุความก็ยกขึ้นมา
อืม
ซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ย เราเสนอให้มีการตีกรอบเวลาเพื่อให้ปปชได้ไปปรับกระบวนการทำงานใหม่
ค่ะ
โดยการไล่เรียงตามลำดับของความร้ายแรงของคดีและก็ระยะเวลาที่รับเรื่องนะครับ
ค่ะ
มันจะได้ทำให้มันจบภายในเวลาที่มันควรจะเป็นครับ
ค่ะ การปรับกระบวนการทำงานใหม่เนาะของคณะกรรมการปปช เกี่ยวข้องกับประเด็นที่มีการเสนอแก้ไขในเรื่องของการกำหนดยกเลิกอำนาจในการฟ้องคดีได้เองของคณะกรรมการปปชด้วยหรือเปล่าคะ
เออก็ขอเรียนว่าประเด็นที่อยู่ในร่างที่ขอแก้ไขคือเราจะยกเลิกอำนาจในการฟ้องคดีเองของคณะกรรมการปปชนะครับ
ค่ะ
เรื่องนี้นี่เป็นเรื่องที่เพื่อนสมาชิกเขาเสนอมาในในวงประชุมแล้วนะครับว่าในฐานะนักกฎหมายเนี่ยเขามองว่าการที่ให้อำนาจปปชเป็นผู้ฟ้องคดีเองนั้น
อืม ค่ะ
มันขัดหลักต่อสากล
อืม
นะครับในกระบวนการยุติธรรม ซึ่งปกติแล้วถ้าเราดูกระบวนการยุติธรรมต่างๆเนี่ยเราจะมีพนักงานสอบสวนเป็นตำรวจหรือ ดี เอส ไอ นะครับ
ค่ะ
แล้วอัยการก็เป็นผู้พิจารณา
อืม
สำนวนการสอบสวนเพื่อสั่งฟ้องหรือสั่งไม่ฟ้อง
อืม
เป็นการถ่วงดุลพนักงานสอบสวนอีกด้านหนึ่งนะครับถ้ามีการสั่งฟ้องก็ขึ้นสู่ศาลศาลก็พิจารณา
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีคำวินิจฉัยออกมาซึ่งมันมีสามขั้นตอนที่พนักงานสอบสวนพนักงานอัยการแล้วก็ศาลที่เป็นผู้วินิจฉัยตัดสิน
ค่ะ
ทั้งการที่ให้ปปชมีอำนาจฟ้องเองนั้น
อืม
นักกฎหมายที่เสนอประเด็นนี้เข้ามาเนี่ยเขาเรียนว่ามันขัดหลักต่อกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าทำให้ปปชเองเป็นทั้งพนักงานสอบสวนและเป็นทั้งพนักงานอัยการ
อืม ค่ะ ค่ะ
อยู่ในองค์กรเดียวกันนะครับซึ่งทำให้ปปชนำไปฟ้องได้เองและปัญหาคือว่าในกระบวนของศาลนั้นศาลกำหนดว่าสำนวนสอบสวนของปปชนี้จะใช้เป็นหลักในการพิจารณาเพราะฉะนั้นปปชเขียนยังไงเนี่ย
ค่ะ
ศาลเองก็จะใช้สำนวนนั้นเป็นหลัก
อา
ซึ่งทำให้ไม่มีใครถ่วงดุลปปช
อืม
ในการนำคดีขึ้นสู่ศาลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นปัญหาที่นักกฎหมายทั้งหลายเนี่ยเขาติงมาแล้วก็เสนอมาว่าควรจะแก้ไขให้มีการถ่วงดุลในหลักการของกระบวนการยุติธรรมนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะ
ซึ่งตรงนี้ก็เรียนว่าส่วนตัวผมก็มองว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อข้อเสียอยู่
ค่ะ
นะครับทางปปชเองก็มองว่าที่ผ่านมาเขาฟ้องเองก็มีหลายคนก็ถูกดำเนินคดีและติดคุกไปจากการฟ้องเอง
ค่ะ
นะฮะซึ่งเขาก็แย้งมาซึ่งนี้ ในฐานะสมาชิกรัฐสภาเนี่ยพวกผม ก็มีหน้าที่นำเสนอ มุมมองของแต่ละฝ่ายนะครับเพื่อให้ไปถกกันในสภา
ค่ะ อืม
นะครับเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะผ่านเห็นชอบหรือไม่อันนี้ก็ว่ากันไปในรัฐสภาครับผม
ค่ะ เบื้องต้นยกตัวอย่างให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะว่า ข้อดีข้อเสียที่ว่าของการที่เรายกเลิกในการที่ทางปปชเนี่ยจะฟ้องคดีได้เองคืออะไรบ้างคะ
ประการที่หนึ่งมันจะเป็นหลักสากลและเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ได้รับการยอมรับมากขึ้น
อืม ค่ะ
ทุกประเทศเขาใช้วิธีการแบบนี้
อืม
นะครับมีการถ่วงดุลในรัฐนั้นในแต่ละฝ่าย
ค่ะ
นะครับพนักงานสอบสวน กับพนักงานอัยการที่จะทำที่เป็นผู้พิจารณาฟ้องหรือไม่ฟ้อง และก็ศาลที่จะเป็นผู้พิจารณาว่าจะตัดสินให้ผิดหรือถูกตามพยานหลักฐานที่อัยการแล้วก็ ผู้ถูกกล่าวหานั้น ไป ไปยื่นต่อศาลนะครับหรือไต่สวนในศาล
ค่ะ
เพราะงั้นมันจะมีความเป็นธรรมต่อผู้ถูกกล่าวหามากขึ้น
อืม
ประการที่สอง นะครับ เนื่องจากว่าศาลกำหนดว่าคดีที่ปปช ทำสำนวนนั้นจะใช้สำนวนของปปชเป็นหลัก ซึ่งต้องเรียนว่าถ้าพูดแบบแฟร์ๆในปปชเองก็มี ปกติส่วนใหญ่เราก็ยอมรับ คนในปปชว่าเป็นคนดี
ค่ะ อืม
แต่ว่าถ้าเกิดในองค์กรมีคนไม่ดี
อืม
แล้วเกิดมีการกลั่นแกล้ง ผู้ถูกกล่าวหาขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
ท่านปปชสามารถตั้งข้อกล่าวหาไต่สวนและฟ้องเองได้เนี่ย คณะนั้นจะทำสำนวนยังไงก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดมีการกลั่นแกล้ง ผู้ถูกกล่าวหาขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่มีใครที่จะมาโต้แย้งคัดค้านปปชได้เลย
ค่ะ
นะครับ
อา
ทำให้ ผู้ถูกกล่าวหาก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนและร้ายแรงเพราะว่า
อืม
ใครก็แต่ถ้าเกิดถูกกลั่นแกล้งขึ้นมาเนี่ย เขาเองก็ชีวิตเขาจะตกอยู่ในสภาพเหมือนตายทั้งเป็นนะครับต้องไปติดคุกติดตารางครอบครัวเดือดร้อนลูกเมียเดือดร้อนนะครับ
ค่ะ อา อืม
อันตรงนี้ เอ่อ จึงมีการเสนอว่าต้องมีการตรวจทานเพื่อถ่วงดุลกัน
ค่ะ
นะครับ
อา
เพราะงั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่มีการเสนอในในคิดตรงนี้มา
ค่ะ
แต่ในด้านของปปชที่ผมเคยได้คุยกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในปปชเอง
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ท่านก็ท่านก็มองว่าในเรื่องนี้ มันมีหลายคดีที่ อัยการไม่ฟ้อง และปปชจะฟ้องเองเนี่ย ศาลก็ตัดสินว่า ผู้ถูกฟ้องนั้นผิด
ค่ะ
นะครับ
อืม
นะครับมีหลายคดีที่ที่ที่เป็นแบบนี้ ซึ่งตรงนี้ ผมเรียนต่อท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ว่า ทั้งสองแนวทางเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน เราจะชั่งน้ำหนักตรงไหน
ค่ะ
นะครับ ถ้าเราชั่งน้ำหนักเหมือนที่นักกฎหมาย เคยกล่าวไว้ว่า ปล่อยคนผิด เก้าคนดีกว่า ลงโทษคนไม่ผิดหนึ่งคน
ค่ะ
หรือว่า เราจะลงโทษคนทั้งสิบคน
อืม
คนที่บริสุทธิ์เราก็จับยัดเข้าคุกไปด้วยหรือไม่
ค่ะ
ไอ้นี้มันเป็นเรื่องของนักกฎหมายที่เขามองกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมเอง แต่ฐานะที่นำเสนอกฎหมายข้อนี้ที่จริงประเด็นเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ท่านอื่นเขาเสนอมาแต่ว่า
ค่ะ
เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมในการถกเถียงกันในรัฐสภาครับผม
ค่ะ นะคะ เอาละค่ะ ไปดูอีกหนึ่งประเด็นกันนะคะ นั่นคือเรื่องของการชดเชยเนาะ ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการต่อสู้คดี หรือว่าเรื่องของการเยียวยา ประเด็นนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
คือประเด็นนี้ที่เรากำหนดว่า ถ้ากรณีที่มีผู้ถูกกล่าวหา หรือถูกฟ้องเนี่ยนะครับ ถูกฟ้องไปแล้วแล้วศาลพิจารณายกฟ้องจนคดีสิ้นสุดแล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับซึ่งในระหว่างการต่อสู้คดีนะครับไม่ว่าตั้งแต่ในชั้น การถูกตั้งข้อกล่าวหา
อืม
นะครับ หรือในชั้นถูกฟ้องเนี่ย
ค่ะ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาหรือผู้ถูกฟ้องเองเนี่ย ปกติแล้วก็ต้องจ้างทนายความ
อืม
เพื่อไป ดำเนินการข้อกฎหมายให้ นะครับ ก็ต้องไป มีการเตรียมพยานหลักฐานเอกสารต่างๆบางอย่างก็ต้องจ้างผู้เชี่ยวชาญในการดำเนินการให้
ค่ะ
ซึ่ง ผู้ถูกฟ้องเองเนี่ยมีภาระค่าใช้จ่ายเยอะ บางเรื่องนี่มันลากยาวคดีลากยาวมาหลายปี
อืม
กว่าคดีจะจบเนี่ย มันเป็นมีการสูญเสียเงินทองและเวลา และบางคนไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เลยนะครับในระหว่างถูกฟ้องเนี่ย
ค่ะ อืม
ต้องมาโฟกัสเรื่องแก้ต่างของตัวเอง พอถูกฟ้องแล้วศาลยกฟ้อง ศาลพิจารณาแล้วว่าเป็นผู้บริสุทธิ์เนี่ย
อืม
ทางค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในการต่อสู้คดีทั้งเวลาที่สูญเสียไป ทั้งความทุกข์ระทมที่เขาเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการสูญเปล่าของชีวิตเขา ซึ่งตรงนี้ เพื่อนสมาชิก ที่เสนอเรื่องนี้มาบอกว่าอยากให้ความเป็นธรรมต่อ
ค่ะ อืม
ผู้ที่ถูกฟ้อง
ค่ะ
และพิสูจน์แล้วว่า เป็นผู้บริสุทธิ์ให้เขาสามารถเรียกร้อง
อืม
ค่าเสียหายชดเชยในการต่อสู้คดีได้
ค่ะ
แต่ทั้งนี้ก็ ก็ไม่เกินกรอบ ที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาตีกรอบไว้ นะครับ อย่างน้อยก็เป็นการชดเชยเยียวยาเขาได้จำนวนหนึ่งฮะ
ค่ะ นะคะ อ่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักๆนะคะ ที่มีเรื่องของการ เอ่อ เสนอแก้ไขเพิ่มเติม เอ่อ กฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่ากันด้วยเรื่องของปปชเนี่ยนะคะ ทีนี้ในประเด็นของกฎบัตรกฎหมายเนี่ยสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามันสามารถเดินผ่านได้ไปถึงปลายทางเนาะ
ครับ
มีผลออกมาใช้บังคับเนี่ย บรรดา เอ่อ คดีต่างๆเนาะที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของทางปปชเองก็ดีเนี่ย คือกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันจะไปมีผลยังไงกับคดีตั้งแต่ช่วงไหนยังไงมีผลบังคับใช้เลยไหมคะ หรือว่ายังไงบ้างคะ
คือโดยโดยรวมในคดีที่ปปชดำเนินคดีไปแล้วและอยู่ในชั้นศาลเนี่ย
ค่ะ
คดีก็เดินต่อไปครับไม่มีอะไรสะดุดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ายกเว้นเรื่องที่ปปชเคยตีตกไว้
อืม
นะครับ แล้วมีมีผู้เสียหายไปฟ้องเองเนี่ย
ค่ะ
คดีนี้ก็นับอายุความตั้งแต่วันที่เกิดเหตุนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอายุความเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับมาตราที่กล่าวหา
อืม
สมมติถ้าเป็นคดีที่ทำให้เกิดการสูญเสียชีวิต
ค่ะ
นะครับซึ่งโดยหลักทั่วไปอายุความก็ยี่สิบปี
อืม
นะครับแต่ถ้าคดีอื่นๆที่มันไม่ร้ายแรงก็มีอายุความสิบปีสิบห้าปี
ค่ะ
อันนี้เวลานับต้องนับจากวันที่เกิดเหตุนะครับ
อืม
งั้นงั้นตรงนั้นเนี่ยการนับอายุความต้องดูวันเกิดเหตุเป็นหลักครับ
ค่ะ
งั้นงั้นตรงนี้จริงๆแล้วไม่มีผลกระทบต่อการดำเนินงานของปปชแต่อย่างใดในเรื่องของอายุความนะครับ
ค่ะ เพียงแต่ว่าจะส่งผลกับคดีที่อาจจะเคยถูกตีตกไปแล้ว แต่ยังไม่หมดอายุความผู้เสียหายก็สามารถที่จะหยิบยกคดีนั้นขึ้นมาดำเนินการฟ้องเองต่อได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะนะคะ
ใช่ครับ
เอาละค่ะนี่เป็นค่ะ
แต่จริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ บางคนจะมองว่าให้ความเป็นธรรมต่อผู้เสียหาย
อืม
อีกด้านหนึ่งก็คือเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้มีอำนาจรัฐเนี่ยไปใช้อำนาจโดยไม่บรรยะบรรยัง
ค่ะ
ไม่ระมัดระวัง
อืม
นะครับเป็นทางให้เกิดสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้คนที่เป็นประชาชนครับ
ค่ะ ค่ะนะคะ
ก็เลยเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาครับ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เรียกว่าเวลาก็ไล่หลังกันมาแล้วนะคะ ขอบคุณทางด้านของคุณก่อแก้วพิกุลทอง สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ให้ข้อมูลกับเราในเช้าวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณวรภาและขอบคุณครับท่านผู้ฟังทางบ้านครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ